สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนทุกท่านครับกลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่าน ไปรับชมเกมของท่านอาจารย์เซียนซ้งปรมาจารย์หมากรุกไทยนะครับผม ซึ่งท่านอาจารย์เซียนซ้งนะครับผม ท่านเป็นสุดยอดเซียนนะครับ มีฝีมือนะครับ เก่ง กว่าท่านอาจารย์เซียนป่อง ในยุคก่อนนะครับผม นะครับในปีพุทธศักราช 2509 ถึง 2513 นะครับ อาจารย์เซียนซ้งชื่อจริงของท่านคือวิรัตเลิศมวลมิตรนะครับ เริ่มครองแชมป์ขึ้นเป็นมือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม สมัยนั้นนะครับก็จะ เป็นท่านอาจารย์เซียนซ้งนะครับเป็นที่1ที่2คือท่านอาจารย์สุรการวงนินนะครับแล้วที่3ก็เป็นท่านอาจารย์สมบรมสุขนะครับผม แล้วพอเข้าสู่ยุคขุนทองคำนะครับ อาจารย์เซียนป่องจึง ขึ้นมาเป็นแชมป์นะครับผม โดยท่านอาจารย์เซียนซ้งนะครับท่านมีฝีมือนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับหนึ่งคือท่านเป็นคนที่เดินหมาก มีความละเอียดเหนียวแน่นรอบคอบลึกซึ้งนะครับ ข้อ2นะครับมีวิชาการขุดหลุมพรางวางกับดักนะครับข้อ3มีวิชาทำลายโครงสร้างของรูปแบบ ที่หนาแน่นของคู่ต่อสู้นะครับ ข้อ4นะครับมีเทคนิคแปรขบวนจัดระเบียบกลางกระดานปลายกระดานอย่างได้เปรียบ ข้อ5การเดินขุนที่ดีที่สุดนะครับมีการเดินขุนที่ดีพร้อมทั้งมีเทคนิคการบิดขุน มีการเดินขุนไปล่อเป้าล่อหลอกคู่ต่อสู้นะครับผม ดังนั้นนะครับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับไปรับชมเกมที่ท่านอาจารย์เซียนซ้งนะครับหรือครูซ้งนะครับได้แข่งขันไว้นะครับ ในเกมนี้หมากฝ่ายขาวคือท่านอาจารย์เซียนซ้งนะครับพบกับหมากฝ่ายดำท่านอาจารย์นายแพทย์นฤทธิ์นะครับผม เราจะไปดูเกมนี้นะครับผม ว่าจะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ อาจารย์เซียนซ้งพัฒนาหมากม้านะครับขึ้นมางอ2อาจารย์นฤทธิ์พัฒนาโคนขึ้นฉอ7ช่วงเปิดหมากนะครับเราก็จะดูไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับอาจารย์ซ้งขึ้นเม็ด ม้าจอ7ดูเหมือนว่าจะเล่นเป็นม้าโยงขวานะครับคู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยเบี้ยตัวนี้ อาจารย์ซ้งปูเบี้ยคู่ จับตาดูดีๆนะครับ อาจารย์นฤทธิ์เดินเบี้ยตัวนี้นะครับ อาจารย์ซ้งขึ้นม้านะครับเป็นโยงขวา อาจารย์นฤทธิ์ขึ้นเม็ด คอ7อาจารย์ซ้งนำเม็ดขึ้นครับ อาจารย์นฤทธิ์จะขึ้นเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์ทรงขึ้นโคนทางซ้าย อาจารย์นฤทธิ์นะครับ ขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ อาจารย์ทรงขึ้นโคนผูกเม็ด เม็ดขึ้นมาครับ อาจารย์ทรงนะครับนำขุนขึ้นวังใน อาจารย์นฤทธิ์นะครับ เดินแต้มปูสามเบี้ย อาจารย์ทรงนะครับ เจอเบี้ย3ของหมากแดงนะครับ จะทำยังไง อาจารย์ทรงเล่นแต้มนี้ครับ เบี้ยขอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยสูงหน้าโคน มาดูเทคนิคการเล่นนะครับ เดินเบี้ยริมนะครับ ชิงความได้เปรียบก่อน ทำให้เรือนะครับต้องหลบ นะครับ เริ่มทำลายโครงสร้างนะครับ จังหวะนี้นะครับ เริ่มที่จะไหลเม็ดขึ้นไป center ฝ่ายคู่ต่อสู้ในจังหวะนี้ตัดสินใจกินเพื่อได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ กินรุก โคนขึ้นมากิน ทำให้โคนของหมากขาวได้ขึ้นไวขึ้นนะครับ เบี้ยกินตรงกลาง อาจารย์ทรงนำโคนขึ้นมากิน อาจารย์นฤทธิ์นะครับ กินตัด อาจารย์ทรงนำเบี้ยขึ้นไปกิน ในตาเดินที่15นะครับ โคนขึ้นมา อาจารย์ทรงนำโคนเสริมทับขึ้นไป เป็นโคนเทียมเม็ดนะครับ อาจารย์ทรงนะครับ ขยายม้าไปที่ขอไข่3อาจารย์นฤทธิ์นำโคนขึ้นมาที่ฉอ5เรือออกคลองครับ ขุนขึ้นมา ม้าขยายมาตานี้ครับ นะครับ เพื่อมาทำลายโคนตัวนี้นะครับ ทำให้โคนของหมากฝ่ายแดงนะครับ ตัดสินใจกินแรก โคนขึ้นไปกิน จังหวะนี้นะครับหมากแดงตัดสินใจเดินเบี้ยไล่โคน และจังหวะนี้นะครับอาจารย์ทรงขอซื้อทางนะครับนำโคนบุกขึ้นไปเลยยอมแลกกับเม็ด สวยงามมากนะครับ จังหวะแบบนี้ เรือยอมาชอ8อาจารย์ทรงไม่แลกด้วยครับนำเรือมาใช้งานที่งอ1ม้าขึ้นมาตานี้ครับ มาแลกกับม้าของหมากขาว ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์ทรงตัดสินใจกินแลก มาดูว่าหมากแดงจะใช้อะไรกิน เรือนะครับขึ้นมากิน กินตัดเปิดคลองครับ เบี้ยขึ้นมากิน จังหวะนี้นะครับนำเม็ดบุกขึ้นไป นะครับจะเห็นว่าเรือนะครับกดต่อโคนอยู่โคนขาดนะครับ สวยงามมากนะครับจังหวะนี้ แล้วคู่ต่อสู้นะครับอาจารย์นฤทธิ์เดินม้านะครับ ตัดสินใจเดินม้ามากิน โคนนะครับผม จังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เบี้ยขึ้นไปกินไล่เม็ด จะเห็นว่าเม็ดถูกโจมตีนะครับ อาจารย์นฤทธิ์เลยตัดสินใจนะครับนำเม็ดขึ้นมากิน เท่ากับเป็นรองม้านะครับผม กินรุกครับ ขุนขึ้น เรือนะครับขึ้นมาซ้อนเตรียมรุกจนครับ ยังไม่จนนะครับขึ้นมาตานี้ได้ นะครับ เรือมาตานี้ ตีรุกครับ มาดูว่ามีแต้มอะไรนะครับ ขึ้นมาครับ ตีรุกครับ เข้ามาตานี้ กินแรกครับ ขุนกิน เรือมาจอ7กดกินเบี้ย แต้มนี้นะครับ ได้เปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเบี้ยตัวนี้ไม่มีตัวผูก อาจารย์นฤทธิ์นะครับตัดสินใจเดินเบี้ยขึ้นมาจะมาหงาย อาจารย์ซ้งนะครับ นำม้ามาป้องกัน นะครับหมากแดง เล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับผม นี่คือตัวอย่างการเดินจากท่านอาจารย์เซียนซ้งนะครับผม ถือว่า เป็นเกมเก่าในอดีตนะครับที่สวยงามมากๆนะครับผม นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมที่ได้มารู้จักท่านอาจารย์เซียนซ้งวิรัตเลิศมวลมิตรนะครับผม นะครับได้เห็นลีลาการเดินของท่านนะครับผม หวังว่าจะสนุกและมีความสุขนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์เซียนซ้งและท่านอาจารย์นฤทธิ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้นะครับทำให้พวกเราชนรุ่นหลังนะครับได้มารับชมได้มาศึกษาเพื่อเป็นการต่อยอดความรู้ของกีฬาหมากรุกไทยนะครับ ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ตั้งใจติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ